เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาเช็คประกันรายได้ข้าวงวดที่ สิบสี่ ออกแล้วนะคะ วันนี้ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารเกษตรกรด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกร จ่ายส่วนต่างประกันราคาข้าวงวดที่ สิบสี่ ล่าสุดออกแล้วนะคะ เกษตรกรชาวนาสามารถสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้แล้วนะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เช็คและตรวจสอบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คืบหน้าโครงการประกันรายได้ข้าวยังมีอย่างต่อเนื่องล่าสุดถึงงวดที่ สิบสี่ แล้วนะคะ ตามมติที่ประชุมเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา อนุมัติวงเงินรวมกว่า เจ็ดหมื่นหกพันแปดสิบจุดเก้าห้า ล้านบาท ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่งงวดที่ สิบสี่ นะคะ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่งงวดที่ สิบสี่ ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆนะความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนี้ หนึ่ง ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสองจุดหกศูนย์ บาท สอง ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบสามจุดสามสอง บาท สาม ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ หนึ่งหมื่นห้าสิบเก้าจุดแปดสาม บาท สี่ ข้าวเปลือกเจ้าตันละ แปดพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหกสาม บาท และ ห้า ข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาท นายธีวริศพรพันธวิทย์นายกสมาคมส่งเสริมเกษตรกรชาวนาอีสาน และในฐานะคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคา ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่ง ได้เปิดเผยว่าวันนี้ประกันรายได้ข้าวสำหรับการชดเชยส่วนต่างราคาสำหรับการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง มีอัตราส่วนที่ธกส.ใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ สิบสี่ ในวันที่ สิบสี่ มกราคมดังนี้นะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ สามพัน กับอีก หกจุดสองแปด บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ เก้าร้อย สี่สิบจุดหนึ่งเจ็ด บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสองจุดสามเจ็ด บาท และข้าวเปลือกเหนียวตันละ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปดจุดหนึ่งห้า บาท เกษตรกรชาวนาสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ หรือผ่านแอปพลิเคชันของธกส เอ ขีด Mobile บริการทางการเงินรูปแบบใหม่ที่ช่วยให้การทำธุรกรรมทางการเงินเป็นเรื่องง่าย สะดวกปลอดภัยสร้างความมั่นใจในการให้บริการทุกเวลานะคะ อัปเดตล่าสุด สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช็คด่วนนะคะ ประกันรายได้ข้าวงวดที่ สิบสี่ ออกแล้ววันนี้